สวัสดีครับผมเอกจาก AutoRoute ครับ วันนี้ได้ทำการติดตั้งนะครับสัญญาณกันขโมยเป็นรุ่น All New Super One Way นะครับตัวนี้ก็เป็นกล่องรุ่นใหม่ไร้รอยต่อนะครับ คำว่ากล่องรุ่นใหม่ไร้รอยต่อเป็นยังไงนะครับพูดกันมาหลายคลิปแล้วบางคนยังไม่เคยเห็นนะครับถ้ายังไม่ได้สั่งกันเข้าไปจริงๆให้ดูก่อนว่ากล่องควบคุมเป็นรุ่นใหม่นะครับของเราเป็นแบบนี้ครับ คือจะเห็นว่าไม่มีรอยต่อเลยนะครับก็ตัวนี้จะทำให้ เรื่องของการกันน้ำทำได้อย่าง 100% นะครับเนื่องจากว่าไม่มีนะครับรอยต่อใดๆนะครับติดตั้งนะครับเวลาน้ำไหลผ่านลงมาจากทางด้านบนเนี่ยนะครับก็จะไม่สามารถที่จะเข้าไปภายในแผงควบคุมได้เลยหรือแม้แต่ ถ้าเรามองเข้าไปชัดๆข้างในช่องนี้จริงๆนะครับก็จะเห็นว่า มีจุกยางกันน้ำนะครับอยู่ในช่องของปลั๊กซึ่งกันน้ำเข้าไปด้านในได้ด้วยนะครับแล้วก็มีตัวที่เป็นซีลนะครับ ตรงนี้ก็ซีลกันน้ำ ไว้อย่างแน่นหนานะครับทำให้ตรงนี้เนี่ยเป็นกล่องที่เป็นรุ่นใหม่จริงๆเกรด A จริงๆจากประเทศไต้หวันนะครับตรงนี้สามารถที่จะป้องกันนะครับน้ำเข้าได้อย่าง 100% รวมถึงตัวรีโมทเองนะครับที่มีมาให้2ตัวนะครับสามารถที่จะขับขี่ลุยฝนได้เช่นเดียวกันกันน้ำนะครับลุยฝนได้สบายนะครับตรงนี้ติดตั้งไปแล้วครับ ให้กับรถมอเตอร์ไซค์นะครับจาก GPX ตัวนี้คือ GPX CR5 นะครับตัวใหม่นะครับเป็นรุ่นหัวฉีดนะครับทีนี้ถ้าเผื่อว่าลูกค้าท่านใดที่สั่งเข้ามาตัวนี้จะมีความแตกต่างกันนิดนึงระหว่าง ในส่วนของตัวหัวฉีดที่เป็นรุ่นนี้ก็จะเป็นที่เขียนว่า FI นะครับกับรุ่นเดิมนะครับที่เป็นรุ่นคาบูเพราะฉะนั้นรบกวนช่วยแจ้งผมด้วยนะครับว่ารถที่ท่านใช้นั้นเป็นรุ่นไหนกันแน่นะครับเป็น FI หรือเป็นคาบูนะครับ ตัวนี้นะครับรีโมทของเขาเรามีมา2อัน อันนึงเป็นธรรมดาแบบนี้นะครับอีกอันนึงได้ใส่นะครับตัวซิลิโคนยางกันกระแทกไว้ด้วยนะครับตัวนี้เพิ่มเติมอีกชิ้นละ100 บาทสำหรับลูกค้าที่ติดตั้งหรือสั่งซื้อนะครับพร้อมกับกันขโมยไปเลยนะครับลองดูวิธีการใช้งานนะครับการทำงานของตัวกันขโมย All New Super One Way ของ AutoRoute กัน นะครับมีปุ่มอยู่ด้วยกัน4ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกนะครับเป็นปุ่มล็อกนะครับปุ่มที่2เป็นปุ่มคลายล็อก แล้วก็เป็น สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับแล้วก็เป็น เรียกรถหรือค้นหารถเป็นตัวนี้นะครับ ล็อกมี2แบบนะครับเป็นล็อกแบบมีเสียงกับล็อกแบบเงียบล็อกแบบมีเสียงเรากดล็อกแค่ครั้งเดียวครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ติดตั้งตัวไฟ LED นะครับ เป็นไฟที่ใช้บอกสถานะการล็อกนะครับถ้าตรงนี้นะครับทำการติดไฟ LED ติดกระพริบเรียบร้อยแล้วก็แสดงว่าในส่วนของการขโมยทำงานแล้วนะครับ วิธี เวลาที่ใครนะครับมาโดนรถเรานะครับ รถเราก็จะร้องเตือนก่อน ในกรณีที่ร้องเตือนไปแล้วยังคงขยับอย่างต่อเนื่องแบบนี้ยังคงโดนรถจะร้องลั่นนะครับ ถ้ารถร้องลั่นนะครับอย่ากดคลายล็อกเด็ดขาดนะกด ให้กดล็อกซ้ำลงไป นะครับรถร้องลั่นนะครับอย่ากดคลายล็อกหรือปลดล็อกนะครับให้กดล็อกซ้ำจะสังเกตได้ว่าพอเรากดล็อกซ้ำลงไปเสียงหยุดครับแต่ว่ากันขโมยจะยังคง ไฟนี้ยังคงติดอยู่นั่นคือกันขโมยยังทำงานอยู่เพราะฉะนั้นใครโดนรถเรา นะครับ ขยับรถเรารถเรายังคงร้องอยู่กันขโมยยังคงทำงานอยู่นั่นเองนะครับ แตกต่างจากเวลาที่รถเราโดนขโมยนะ รถเราโดนขโมยคือโจรเนี่ยจะแทงเบ้าไปที่ เอาเหล็กแหลมมาแทงเบ้ากุญแจเราแบบนี้นะครับแล้วก็บิดไปที่อ่อน สังเกตนิดนึงนะครับตรงส่วนนี้ไฟเดินไมล์ไม่ติดนั่นหมายถึง โจรสตาร์ทรถเราไปไม่ได้ละ นะครับโจรสตาร์ทรถเราไปไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่กันขโมย AutoRoute ทำได้นะครับ พอรถร้องนะครับสิ่งที่ต้องทำคืออะไรกดล็อกซ้ำสังเกตครับผมกดล็อกซ้ำลงไป เสียงจะไม่หยุด เสียงจะไม่หยุดครับต้องกด คลายล็อกเท่านั้น กันขโมยถึงจะหยุดและระบบไฟฟ้าถึงจะกลับคืนมานะครับนี่คือข้อแตกต่างเวลารถเราร้องนะครับเรากดล็อกอย่างเดียวครับเพื่อเช็คดูก่อนว่าเอ๊ะรถเราร้องเพราะอะไรถ้า เป็นแค่คนขยับรถนั่งรถเราเล่นเรากดล็อกซ้ำลงไปเสียงหยุดได้ครับและกันขโมยยังทำงานอยู่แต่ถ้าเผื่อเป็นการแทงเบ้ากุญแจเพื่อหวังจะขโมยรถเราแบบนี้ รถร้องลั่นขึ้นมากดล็อกซ้ำลงไปตึ๊บเสียงจะไม่หยุดร้องนั่น คือเวลาที่เราจะต้องวิ่งมาที่รถถึงรถเมื่อไหร่ค่อยกดคลายล็อกนะครับเพราะว่าถ้าคุณกดคลายล็อกตั้งแต่ยังไม่เห็นรถโอกาสที่โจรจะมาถึงรถและเอารถไปได้ก่อนนั้นก็มีสูงมากทีเดียวนะครับ ล็อกแบบแรกคือล็อกแบบมีเสียงนะครับแบบเมื่อกี้กดครั้งเดียวล็อกอีกแบบหนึ่งคือล็อกแบบเงียบนะครับล็อกแบบเงียบนะครับ ให้กดนะครับปุ่มล็อก2ครั้ง แบบนี้ครับ กดต่อเนื่องไปเลย1 2นะฮะ กดไปแล้วสังเกตไฟครับ ไฟติดคือกันขโมยทำงานเพราะฉะนั้นใครมาโดนรถเรา นะครับไฟเลี้ยวจะติดนะครับ รถไฟเลี้ยวก็ติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ รถจะไม่ส่งเสียงร้องนะครับไม่ส่งเสียงรบกวนคนอื่นเลยตัวนี้ก็เป็นล็อกแบบเงียบร้องอยู่กรณีเดียวเท่านั้นคือตอนที่ถูก โจรแทงเบ้ากุญแจเพื่อหวังที่จะขโมยรถเรา รถร้องแล้วนะครับ สำคัญคือเรือนไมล์นั้นไม่ติดโจรจะสตาร์ทรถเราไปไม่ได้นะครับ รถร้องทุกครั้งอย่าลืมว่ากด ล็อกครับเพื่อเช็คดูก่อนรถร้องเพราะอะไรอ้าวกดแล้วไม่เงียบแบบนี้นั่นแสดงว่าโดนขโมยแล้วแทงเบ้าวิ่งมาที่รถแล้วค่อยกด คลายล็อก ทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับเป็นวิธีใช้ที่ถูกต้องที่สุดนะครับ ปุ่มถัดมานะครับนั่นคือปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมทนะครับเป็นรูปสายฟ้า ปุ่มสายฟ้าตรงนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้กุญแจก็สามารถสตาร์ทรถได้นะครับ ตัวนี้เราถอดกุญแจไปแล้วนะครับ เราสามารถที่จะสตาร์ทเครื่องยนต์ได้โดยกดปุ่มสายฟ้า2ครั้งติดต่อกันแบบนี้ครับกดไปเลย1 2นะครับแบบนี้ฮะ1และ2นะครับเครื่องยนต์ติดแล้วครับ สามารถจะขับขี่ได้เลยนะครับโดยที่เครื่องยนต์นั้นจะไม่หน่วงเวลาไม่มีการดับแต่อย่างใดนะครับ ถึงจุดหมายปลายทางเมื่อไหร่ใช้ ปุ่มคลายล็อกตัวนี้เป็นตัวดับเครื่องยนต์นะครับถ้าให้ดูให้ดีก็คือเราใส่กุญแจไปตรงนี้นะครับ ดับไม่ได้แล้วนะฮะ อย่างที่ผมบอกแล้วคือถ้าถึงจุดหมาย ของเราแล้วเราก็กดปุ่มคลายล็อก เพื่อดับเครื่องยนต์นะครับตรงนี้ต้องย้ำเตือนนิดนึงว่าการสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมทนั้นไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้แทนกุญแจถ้าสังเกตจากเมื่อกี้คือว่าเราใช้กุญแจเนี่ยถ้าเราสตาร์ทด้วยรีโมทเราใช้กุญแจดับเครื่องยนต์ไม่ได้แล้วเพราะว่า วัตถุประสงค์เขาก็คือเราจะใช้การสตาร์ทด้วยรีโมทก็ต่อเมื่อเบ้ากุญแจของเรามันโดนทำลายอาจจะมีเหล็กแหลมหักคาเบ้ารูกุญแจของเราอยู่นะครับเราสตาร์ทเราเอากุญแจไขไม่ได้แล้ววันนั้นนะครับเราค่อยใช้สตาร์ทด้วยรีโมทเพราะการสตาร์ทด้วยรีโมทบ่อยๆจะทำให้แบตเตอรี่ของรถมอเตอร์ไซค์ของเรานั้นหมดได้ไวขึ้นและก็เสื่อมเร็วขึ้นครับเพราะฉะนั้นใช้เฉพาะฉุกเฉินก็พอนะครับ ตัวถัดมานะครับสุดท้ายของปุ่มก็คือปุ่มเรียกรถหรือค้นหารถนะครับปุ่มค้นหารถตัวนี้นะครับ เรา ล็อกรถให้เรียบร้อยนะครับ ล็อกคอเสร็จแล้วก็ล็อกที่รีโมท นะครับสังเกตไฟติดหรือยัง ถ้ามีล็อกดิสเบรกก็ใส่ล็อกดิสเบรกไปด้วยเพื่อให้โจรมันเกิดความท้อฮะมันเห็นเรามีอุปกรณ์ป้องกันหลายอย่างนะครับตรงนี้ ก็ไม่อยากจะได้รถเราแล้วนะครับเราทำครบทั้งหมดทุกอย่างแล้วเราเดินออกจากห่างจากรถไปนะครับเมื่อเรากลับมานะครับจำไม่ได้ว่ารถเราจอดที่ไหนเรากดเรียกนะครับ เจอแล้วกดล็อกนะครับ จะสังเกตว่าเราใช้ กดล็อกนะครับเสียงจะหยุดแต่ว่าการขโมยยังคงทำงานอยู่นะครับ ลองดูใหม่นะฮะถ้าเผื่อสมมุติว่าจอดอยู่ข้างล่างใต้อพาร์ตเมนต์ใต้คอนโดเอ๊ะรถเรายังจอดอยู่หรือเปล่านะ เมื่อคืนยังจอดอยู่ที่เดิมไหมเช้านี้ยังอยู่หรือเปล่ากดเรียก ได้ยินเสียงแล้วอ๋อรถยังอยู่ กดล็อกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ อย่ากดคลายล็อกนะครับใช้กดล็อกอย่างเดียวเมื่อรถมีเสียงมีอะไรเกิดขึ้นกับรถก็ตามกดล็อกตลอดนะครับโอเคถึงรถเมื่อไหร่ ค่อยกดคลายล็อก ทีนี้ไปถึงฟังก์ชันสุดท้ายเป็นฟังก์ชัน ดับเครื่องยนต์จากรีโมทนะครับ วัวมาด้วย <laughs> โอเค มาดูในลักษณะของการทำงานของการดับเครื่องยนต์ด้วยรีโมท ในกรณีที่เราลืมล็อกคอนะครับ หรือล็อกรีโมทแล้วโดนโจรนะครับ แทงเบ้ากุญแจเรา แทงเบ้าปุ๊บแล้วก็มาสตาร์ทเครื่องยนต์ ขับหนีไปแล้ว เราเองนะครับ เห็นทันเวลานะครับ สามารถจะสั่งดับเครื่องยนต์จากรีโมทนะครับในระยะไกลได้ ถ้าทางโล่งๆเลยก็เกือบๆ300 เมตรด้วยกันนะครับ เมื่อสักครู่นี้ เราสตาร์ทผมสอนไปเรื่องของการสตาร์ทก็คือสตาร์ทตัวนี้ดับด้วยตัวคลายล็อก ลองดับดูด้วยตัวคลายล็อกครับ ถ้าโจรขับรถเราไปดับคลายล็อก ดับด้วยการกดปุ่มคลายล็อก เครื่องยนต์มันดับก็จริงครับ แต่เรือนไมล์มันจะกลับมาติดใหม่ โจรมันสักพักเดียวมันเห็นอย่างนี้มันก็ สตาร์ทใหม่ได้ ดังนั้นนะครับ เมื่อโจรนะครับแทงเบ้ารถเราไปนะครับ หรือในกรณีที่เราโดนปล้นรถก็ตามแล้วรีโมทอยู่กับเรานะฮะ ถ้าโดนปล้นรถขอให้รีโมทอยู่กับเรา เราสามารถสั่งดับเครื่องยนต์ได้อีกปุ่มหนึ่งครับ ปุ่มเดียวปุ่มที่สำคัญที่สุดก็คือปุ่มล็อกครับ กดเลยครับ เสียง ร้องจะดังขึ้น แต่เครื่องยังติดอยู่ โจรนี่แว้นหนีเลย แว้นไปได้แป๊บเดียวครับ เครื่องยนต์จะดับ สตาร์ทใหม่ไม่ติด เรือนไมล์มันดับไปแล้ว สตาร์ทใหม่ไม่ได้ เสียงไม่หยุดร้องครับ ทำยังไงก็ไม่หยุด จนกว่าจะกด คลายล็อกเท่านั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้า เราเห็นโจร ขับรถเราไปนะครับ ไม่อะไรทั้งสิ้นครับ กดล็อกอย่างเดียว กดปุ๊บนะครับ รถมันก็ร้องแต่ยังติดอยู่ จะขับได้อีกประมาณ 5 นาที เครื่องยนต์จะดับลง และไม่สามารถกลับมาสตาร์ทใหม่ได้ เสียงก็ยังคงดังอยู่นะครับ เรารอให้โจรนั้นทิ้งรถเราไปซะก่อนนะครับ จากนั้นเราค่อยไปที่รถ แล้วก็ถึงรถแล้วเราค่อยกดคลายล็อก เท่านี้ครับ ระบบไฟฟ้าก็จะกลับคืนมาสำรวจเบ้ากุญแจดูว่า เบ้ากุญแจเราใช้ได้หรือเปล่า ถ้าใช้ได้เราก็สตาร์ทด้วยกุญแจ ถ้าใช้ไม่ได้เราก็สตาร์ทด้วยตัวรีโมท 1 2 สตาร์ทมันอีกทีหนึ่งเพื่อนำรถไป เข้าศูนย์บริการหรือไปซ่อมกุญแจนะครับ ตรงนี้เป็นวิธีการใช้งานในส่วนของการรีวิว กันขโมยของ CR5 นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ